กันโคลนซุ้มล้อแท้ศูนย์เนี่ยเห็นไหมมันจะเว้นช่องไว้ขูดเลขคัสซีเวลาเราต่อประกัน ต่อทะเบียนอะไรพวกนี้เนาะไม่ต้องกลัวว่ามันจะบังเนาะอันนี้มันจะเว้นช่องแล้วก็เห็นสังเกตไหมเราจะไม่เห็นคัสซีละ ใช่ป่ะไม่เห็นคัสซีแล้วทีนี้เวลาล้างทำความสะอาดพวกนี้ง่าย มันเป็นพลาสติกแล้วมันก็เรียบเรียบลื่น เช็ดล้างทำความสะอาดง่ายกว่าไม่เหมือนอันเดิมของเรามันจะเป็นแบบผิวแบบขรุขระมาเนาะ มันจะล้างยากอันนี้มันก็จะเรียบแบบนี้แล้วก็ล้างทำความสะอาดง่ายสวยกว่า แล้วพอมองไกลๆนะ มันไม่เห็นซี่โครงรถอ่ะ ยิ่งรถสีขาวเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะ เนี่ยอันนี้พอมองไกลๆปุ๊บมันไม่เห็นซี่โครงรถมันดูแน่น มันดูทึบมันดูทึบมันดูแน่นมันดูแข็งแรงเนาะ แต่จริงๆมันเป็นแค่ไปบังไว้เนาะ มันแต่ว่ามันจะดูดีกว่าอันนี้ก็ แล้วแต่ชอบเลย แล้วแต่ชอบ